นี่คือผลงานของนักเรียนที่ไม่เคยทำขนมปังมาก่อนเลยในชีวิต และนี่ก็เป็นการทำขนมปังครั้งแรกที่เรียนกับครูจอยค่ะ วันแรกที่ได้เรียนก็สามารถได้ขนมปังแบบนี้เลย นุ่มๆ ฟูๆ ใยสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนที่สมัครเรียนคลาสขนมปังของครูจอยนะคะ จะได้เรียนผ่านวิดีโอคอลแบบมีครูอยู่ด้วยทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนอบขนมปังเสร็จ ยังไงคุณก็ทำขนมปังนุ่มได้ตั้งแต่วันแรกที่เรียนและครั้งแรกที่เรียนค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ใช่สอนให้แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่สอนให้แบบไม่จำกัดครั้งจนเก่งแบบมืออาชีพ และยังมีสูตรให้ทำอีกกว่า ห้าสิบ สูตรให้เรียนได้เลือกทำค่ะ และนี่ก็คือการเรียนแบบที่มีครูอยู่ด้วยตลอดทุกขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใส่อีกหน่อยได้ค่ะ ได้อีกค่ะ ได้อีก เดี๋ยวค่อยหยุด โอเค พอก่อน ใส่เลยค่ะ
ใส่ครึ่งก่อน
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ไปได้เลย
หมดเลย
หมดเลยค่ะ หมดเลย อัน อันเนี้ย อันสุดท้ายนะ จะสวยกว่าเขาเลย
จริงนะ
<laughs> อันสุดท้ายมงลงเลยแหละ อันสุดท้ายอ่ะ แล้วเวลาคลึงก็พยายามคลึงให้มันยาวพอๆกันนะ อันนั้นก็
นี้มัน เนี้
ตัดไม่ตัดแป้งไม่เท่ากัน
นี้มัน แป้งมันไม่เท่ากัน
ตัดแป้งขนาดไม่เท่ากัน
อื ม
อันสุดท้ายน่าจะเล็กสุด
โอเค แล้วก็เอาถักเปียเลยค่ะ ถ้าไหนสั้นก็ดึงให้มัน ยาวเท่าๆกันนะคะ ดึงแป้งออกให้กว้างๆ ถ่างขามันให้กว้างๆ มันจะได้ มันจะได้ เอ่อ เอามาสลับไขว้กันได้ง่าย ถ้าเกิดว่ามันติดกันมันก็ไขว้ยาก <laughs> โอเค เรียบร้อย เอาแล้วก็วางเรียงเลย
อืม
วางให้ห่างๆกันเดี๋ยว โอเค เอาวางห่างเนี้ยใช้ได้ ทีนี้ก็ใช้พลาสติกแรปปิดหน้าด้านบน แล้วก็รอ สวยสวย คนทำเนี่ยฝีมือนะเนี่ยเห็นไหมอ่า ขนาดเป็นคนที่ไม่เคยทำขนมปังมาก่อนแล้ว ขึ้นรูปแล้วแป้งสวยได้ขนาดเนี้ย พรสวรรค์มาแล้วจ้า
ไม่ไม่เคยไม่เคยทำจริง
วันนี้แป้งโต แป้งสวยและผิวสวยด้วย เรามาลุ้นกันตรงที่ว่าสีมันจะเสมอกันหรือเปล่า เพราะเตานี้มันเหวี่ยงจริงๆ
ๆเตาคุมยากเหรอไม่เกี่ยว
เตานี้คุมยาก ก็เขาก็ทำงานตามราคาเขาแหละ ราคาเขาก็ไม่แพงเนาะ ลุ้นลุ้นไปด้วยกันนะคะ เห็นใยไหมคะ อืม